ให้ชีวิตใหม่ป้าเลยยิ่งก็ถูกลอตเตอรี่หน้าปิ๊งเลยเนาะเดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะชื่อประตูจ้ามาจากบางขุนเทียนจ้าอายุก็ถ้าเอากันก็หกสิบแล้วเนาะ คือทำงานไม่ได้ตอนเช้าแฟนลูกลูกสะใภ้ไปทำงานป้าก็จะหอบหมอนหอบผ้าห่มมานอนมันเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็หายใจครึ่งเดียวแล้วตัวส่วนมากตัวก็จะปวดเพราะบางครั้งก็นอนตัวเขียวอยู่คนเดียวเนี่ยคนไม่มีแรงอะเรียกว่าไม่มีแรงลงจากห้องชั้นสองมาชั้นหนึ่งก็จะไม่ไหวแล้วน้ำขันหนึ่งอะขันมานอกแล้วก็เขียวขันพลาสติกอย่างมากไม่เกินสามขันป้าเอาไม่ไหวแล้วคือมันปวดหมดอะมันยกไม่ขึ้นมันปวด รู้สึกว่าเป็นภาระเขาก็เคยคิดเคยพูดกับลูกกับผัวว่าอยู่ไปก็หนักอยู่ไปก็เหนื่อยคือท้อแล้วไม่อยากแล้วห้าปีเต็มๆที่เป็นมาเที่ยงลูกก็ต้องวิ่งเข้าบ้านไปหาข้าวให้กินบ่ายโมงแฟนก็ต้องวิ่งเข้าบ้านถ้าวันไหนจะอาบน้ำจะบอกเขาว่าจะอาบน้ำนะวันนี้เขาก็จะตักน้ำใส่ถังไปตากแดดไว้บ่ายโมงบ่ายสองเขาก็จะเข้าบ้านไปอาบน้ำให้อาบน้ำแล้วเขาก็ไปทำงานกันต้องอาบน้ำธรรมชาติเฉยๆป้าอาบทีไรป้าจะตายทุกทีปวดปวดปวดแล้วมันจะเขียวเขียวทั้งตัวเขียวหมดน้ำถึงไหนมันก็ไปถึงนั่นน่ะก็ต้องเอาน้ำไปตากแดดแล้วก็อาบคิดว่าไม่รอดหรอกเพื่อนที่ทำงานด้วยกันมันเห็นน่ะลูกเขาจบปริญญาตรีอะไรเงี้ยเนาะเขาก็พาแม่เขาไปเข้าโรงพยาบาลนครธนพอตอนนั้นบ้านป้าอยู่หน้าโรงพยาบาลนครธนห่างไม่เท่าไหร่เขาก็แบบเขาพูดยังไงอ่ะกูมีเงินกูไม่ตายหรอกมึงนั่นแหละรอวันตายอืมตาล่วงเนาะเพราะเราไม่มีอย่างเขาไง เริ่มไปหาวันแรกกินจนเบื่อแล้วก็พูดก็เริ่มอย่างเงี้ยเริ่มบอกพี่ลองกินดูของเขาดีนะพี่กินตัวนี้เริ่มแนะนำให้กินกิน SOD เดือนเข้าเดือนที่สามอ่ะมันรู้สึกแล้วอะตื่นเช้ามาเฮ้ยตัวกูทำไมเบาวะแขนอะไรเราเอียดจากที่นอนมันก็ไม่ปวดมันก็ไม่เจ็บก็ยังคิดว่าคิดไปเองมั้ยไม่ไม่ไม่ได้คิดว่ากินแล้วมันดีนะคิดว่าคิดไปเองแล้วกินก็ไม่ได้กินเหมือนชาวบ้านนะสามวันจะหมดขวดมีลูกลูกป้ากับแฟนป้านั่งคุยกันมันดีจริงนะจริงแต่มันดีจริงๆเขาก็บอกอ่ะลองกินอัดอย่างเดียวเลยอัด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 เลยหกเดือนพอเข้าเดือนที่หกรู้แล้วว่ากูรอดละเดินออกจากบ้านไปหน้าโรงพยาบาลนครธนเดินจากนครธนมาบ้านเดินจากบ้านไปเซ็นทรัลวันหนึ่งเดินเป็นสิบรอบเลยเดินอยู่งั้นอะไม่เหนื่อยเนี่ยว่ะเนื้อตัวก็ไม่ปวดมีแต่คนทักประตูไปทำอะไรมาหน้าปิ๊งเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้เราก็ดีใจเราโอ้โหกินถูกนี่ว่ะมั่นใจว่าทำงานได้ขึ้นออฟฟิศเซ็นทรัลเลยขึ้นไปหานายเลยนายบอกว่ามั่นใจแล้วนะบอกมั่นใจเดี๋ยวจะดูงานให้พอคุยกับเขาได้เจ็ดวันเขาโทรมาประตูเข้ามาทับจอบสตาร์ป้าก็เข้าเลยเนี่ยจังกับวันนั้นจนทุกวันเนี่ยป้าก็ทำของป้าอยู่เนี่ยไอ้ที่ก็เจ็ดมันก็หาย มันร่อนมันรุดไปเลยรุดโดยที่ว่าเราไม่ได้ไปรักษาอะไรมันนะมันรุดของมันไปเองหน้าตามันก็รุดป้าหมดหมดประจำเดือนมาปีสามเดือนป้ากลับมากินมากิน เอส โอ ดี สามเดือนเมนมาทุกวันนี้ก็ยังมาพอเราไม่เป็นแล้วเราทำงานได้แล้วอะทั้งลูกทั้งแฟนก็ดีใจป้ายังเคยคุยก็เริ่มเลยยิ่งก็ป้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคือได้ชีวิตใหม่กลับมาเลยไม่ใช่ว่ากินแค่ว่าเออกินเพื่อร่างกายเราดีงูนี่ตัวป้าเองเนี่ยนะก็ เอส โอ ดี นี่ป้าว่าให้ชีวิตใหม่ป้าเลยทุกวันนี้แจ้งขึ้นมาก็วิ่งทำงานเนี่ยมันก็มีความสุขไปอีกอย่างนึงก็ร่างกายเราดีแล้ว ป้าที่ป้าแนะนำเพื่อนป้าก็จะบอกกินแล้วมันดีนอนรับลึกถึงเรานอนน้อยชั่วโมงก็จริงแต่คือเรานอนปุ๊บมันรับรับแล้วมันรับลึกไปเลยพอเราตื่นเนี่ยเราตื่นมาตาเราก็ไม่แสบงุมไม่งัวเงียไม่ปุ๊กปิ๊กคือเราเหมือนเรานอนทั้งคืนอ่ะบางคนเขาถามป้าไงว่ากลับมาเที่ยงคืนตื่นตีสามสิบโมงเข้าเซ็นทรัลเที่ยงคืนกลับเอาแรงตรงไหนมาเอาเวลาตรงไหนนอนป้าก็ถือขวด เอส โอ ดี ไปเคาะหน้าบ้านนี่ไงตัวนี้ไงที่อยู่ได้บางทีไปเจอลูกบูดเนี่ยเขานั่งรับเนี่ยป้าก็ไปตะกิดเขากินไหมอะไรป้า เอส โอ ดี ที่ป้ากินอยู่เนี่ยเนี่ยที่วิ่งป๊อป๊อป๊ออยู่เนี่ยกินไม่กินร่างกายตัวเองลองกินดูแล้วมันจะลืนตาโพงแล้วมันจะฟิ้งฟิ้งฟิ้งนั่นแหละบางคนเขาก็กินพอกินแล้วเขาก็ลุกขายของบางคนเขาก็นั่นน้อยก็เออประตูมันดีจริงๆว่ะป้าก็จะซักชวนเพื่อนๆนี่แหละมากินถ้าเห็นที่คนที่เขาแบบอายุมากเหมือนเราสภาพมันไม่เหมือนเราแล้วเงี้ยไปเห็นแล้วมันก็หดหูแล้วก็จะแนะนำกันจะชวนกันกินถึงไม่ได้เป็นธุรกิจได้เงินได้ทองแต่เราก็ได้บุญอยากทำให้ชีวิตตัวเองดียิ่งกว่านี้เงี้ยเออมีแรงกว่านี้อายุยิ่งมากมันต้องยิ่งแข็งไม่ใช่อายุยิ่งมากยิ่งอ่อนป้าอยากฝากตรงนี้ไว้หน่อยนึงนะคนที่ร่างกายไม่ดีขอให้หันมาลองกิน เอส โอ ดี ดูป้าเคยคิดอยากฆ่าตัวตายด้วยซ้ำแต่ป้ามากิน เอส โอ ดี แล้วป้าไม่อยากตายแล้วป้าอยากกินอยากอยู่ไปอีกนานๆถ้า เอส โอ ดี ยังยังขายอยู่ป้าก็ยังยังอยู่ป้าไม่ตายง่ายๆถ้ามี เอส โอ ดี ขอให้ทุกคนลองหันมากิน เอส โอ ดี ดูป้าเองอ่ะตอนนี้ป้ามาสุขภาพดีละทุกคนถ้าอยากสุขภาพดีเหมือนป้าก็ขอให้กิน เอส โอ ดี ดูจ้ะ